สวัสดีครับ วันนี้ผมมีประสบการณ์ตรงของผมจะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะครับ ชื่อเรื่องก็คงจะบ่งบอกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่า ผมกับลูกสาวแท้ๆ เรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันครับ เรื่องของผมมันก็มีอยู่ว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับ เมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา เมียของผมเธอกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ส่วนผมก็เป็นรปภ.จึงกลับบ้านกับเมียไม่ได้นะครับ ผมจึงอยู่ทำหน้าที่ของผมต่อไป แต่ผมคิดว่าผมคงจะเหงาคนเดียวซะแล้ว โชคดีนะครับ ที่แอมลูกสาวคนโตของผมที่เกิดจากเมียเก่า เธอมาเยี่ยมผมครับ เราไม่ได้เจอกันนานมากครับ สิบกว่าปีเห็นจะได้ ถึงเราไม่ได้เจอกันนาน แต่เราก็ติดต่อกันตลอดนะครับ วันที่ลูกสาวโทรมาบอกว่าเธอจะขึ้นมาเยี่ยมผม ผมเองก็ไม่ได้ถามอะไรเธอมากหรอกครับ แต่ก็รู้สึกดีใจมากกว่าที่จะได้เจอกัน พอลูกสาวของผมมาถึงที่สถานีขนส่ง ผมก็ไปรอรับเธอแล้วครับ ตอนที่เห็นลูกสาวครั้งแรก แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับ ว่าผมจะมีลูกโตเป็นสาว และสวยมากซะด้วย เธอสวยเหมือนแม่ของเธอ ตอนเป็นสาวเลยล่ะครับ แต่เธอกลับมากับลูกตัวน้อยของเธอครับ เพียงแค่สองคน ไร้เงาสามีของเธอ ผมเองก็แปลกใจนะครับ เลยเอ่ยถามไป เธอบอกว่าเธองอนกับสามีของเธอ แล้วก็เลยหนีมาหาผมครับ ผมเองก็ทำหน้าที่ผู้เป็นพ่อ ปลอบโยนปลอบใจลูกตามปกติ แล้วก็สั่งสอนให้ลูกอดทนกับชีวิตคู่นะครับ เพราะผมไม่อยากให้ลูกต้องเป็นชีวิตเหมือนผมที่เลิกกับแม่ของเธอไป ระหว่างทางกลับบ้านครับ ผมก็แวะซื้ออาหารเย็นเพื่อที่จะมาทานพร้อมกัน พอกลับถึงบ้าน ผมก็ช่วยลูกสาวขนของเข้าบ้าน และเตรียมทำอาหารเย็นกินกันครับ เราสองคนพ่อลูกนั่งคุยกันไป กินกันไป ตามปกติครับ ถามสารทุกข์สุขดิบแบบที่ไม่ได้เจอกันมานาน ระหว่างที่สนทนากัน ก็มีการจิบเครื่องดื่มกันบ้าง ลูกสาวของผมเล่าว่า สามีของเธอเป็นคนเจ้าชู้มาก และยังจะหึงเธอแบบสุดๆอีกด้วย เธอจึงถือโอกาสช่วงปีใหม่ แยกกันอยู่กับสามีสักพัก เผื่อว่าอะไรๆมันจะดีขึ้นบ้างนะครับ ผมกับลูกสาวเรานั่งดื่มกันไปคุยกันไป โดยมีเจ้าหลานตัวน้อย นั่งเล่นอยู่ข้างๆ จนเวลาผ่านไปจนเริ่มจะมืด หลานตัวน้อยของผมก็น่าจะเข้าไปหลับครับ เธอน่าจะเพลียจากการเดินทาง แอมพาลูกเข้าไปนอน ส่วนผมก็นั่งเล่นมือถือไปดื่มไป ผ่านไปพักใหญ่ครับ ลูกสาวของผม เธอก็ออกมานั่งดื่มด้วยอีกครั้ง เธอบอกว่าเธอนอนไม่หลับ ดีนะครับ ที่ผมตุนเครื่องดื่มไว้ซะเยอะ ผมเองก็ไม่คิดหรอกครับว่าลูกสาวของผมจะคอทองแดง ดื่มเก่งขนาดนี้ ใครจะคิดล่ะครับว่า ผมเองอ่ะอายุแค่สามสิบกว่าๆ แล้วก็ยังจะมีลูกสาวที่โตขนาดนี้มานั่งดื่มเป็นเพื่อน ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็เชื่อเถอะครับ ผมอายุสามสิบกว่าๆ ลูกสาวของผมโตนั่งชนแก้วด้วยได้แล้ว เรากินไปดื่มกันไป ปรับสารทุกข์สุขดิบกันไป ผมเองก็เริ่มกลุ่มๆครับ เพราะดื่มมาตั้งแต่เย็น ด้วยความที่อากาศร้อน ผมก็ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวนั่งดื่ม ส่วนลูกสาวของผมก็อยู่ในชุดลำลองที่แสนจะสบาย สบายเกินไปด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเห็นอะไรต่อมีอะไรของลูกสาวได้อย่างชัดเจน ส่วนเจ้างั่งของผมนั่นสิครับ มันก็ดันลอดหัวออกมาจากบ็อกเซอร์ ลูกสาวของผม เธอนั่งยิ้มกริ่ม เธอคงได้เจอกับไอ้งั่งของผมเข้านะครับ ผมนี่หัวร้อนหูร้อนวูบไปหมด สายตาของลูกสาวที่จ้องมองไอ้งั่งของผม แทบจะกลืนกินมันลงไป ทั้งๆที่ผมเองก็พยายามจะปกปิดนะครับ แต่ปิดยังไงก็ปิดไม่มิดเสียแล้ว ผมจึงถามลูกไปว่า มองอะไรพ่อนักหนา พ่อเขินหมดแล้ว คำถามของผมไม่มีคำตอบจากลูกเลยครับ ลูกขยับมานั่งใกล้ผม พร้อมกับคว้าไอ้งั่งของผมเข้าเต็มมือ แม่มือเล็กๆของเธอมาเจอกับไอ้งั่งตัวเขือกของผม มันเต็มมือเธอเลยครับ ผมเองเอ่ยถามลูกด้วยความตกใจอีกครั้ง ว่าเธอกำลังจะทำอะไร แต่มันก็ไม่มีคำตอบออกจากปากเธอเหมือนเดิมครับ แต่เธอกลับจับไอ้งั่งของผมเล่นอย่างมันมือ ผมเองก็เคลิ้มไปกับลูกด้วย ปล่อยให้ลูกทำตามใจของตัวเองนะครับ เธอทำให้ผมมีความสุขมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมือเล็กๆ ปากบางๆของเธอ เธอทำให้ผมลืมไปแล้วครับ ว่ามันมีเรื่องศีลธรรมเข้ามาอยู่กั้นกลาง ตอนนั้นผมลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท เพราะว่าลูกสาวของผม เธอเก่งมากๆครับ เก่งกว่าแม่ของเธอเสียด้วยซ้ำ จากที่ผมสัมผัสมา ลูกสาวของผมอยู่กับผมห้าวันครับ ในช่วงหยุดปีใหม่ เธอทำให้ผมและไอ้งั่งของผมไม่เหงาอีกเลย แถมเธอยังบอกด้วยนะครับว่า ผมเองดีกว่าผัวของเธอทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นหรือว่าเรื่องไอ้งั่ง ผมเองก็ทำให้เธอมีความสุขไม่น้อยเช่นกัน ตรงกันข้ามนะครับ ผัวเธอทั้งหนุ่มกว่าหล่อกว่าผมเสียด้วยซ้ำ แต่ผัวของเธอไม่สามารถให้ความสุขเธอได้เหมือนผม และก่อนจะกลับ เธอยังบอกกับผมอีกว่า ถ้ามีโอกาส เธอจะกลับมาเยี่ยมพ่ออย่างผมอีกครั้งครับ นี่นะครับ ประสบการณ์ปีใหม่ที่ผมยากจะลืมเลือนกับลูกสาวคนดีของผม ใครมีประสบการณ์แบบผมบ้างครับ ลูกสาวของเพื่อนๆจะน่ารักเหมือนลูกสาวของผมไหม แชร์ประสบการณ์แบ่งปันกันฟังบ้างนะครับ ผมจะรอฟังประสบการณ์ของเพื่อนๆอยู่นะครับ